สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened เรามายืนเปิดหน้าเจ้าต้น Whomping Willow กันเลยนะ เรามาเล่น deck Neville กันดีกว่าครับ Neville ในแบบฉบับใส่ Whomping Willow กับ Fire Cap นะแล้วก็มีเวททำ damage เพียงแค่ Accio เอาดึงมาเจอเจ้าปูไฟประมาณนั้นนะ จริงๆแล้วเนี่ยใบนี้จะใส่เป็นเจ้าน้ำแข็งก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะมี Time Turner เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จะใส่เป็นใบนี้ครับ นี่ Garcius Maxima ร่างปลอมตัวเราแล้วก็ Companion ก็จะไล่พร้อมกันเนาะมันก็จะออกไปหลายแฉกมากๆ แต่ผมอยากเล่นเป็น Accio ดึงมาให้ปูไฟฉีดเล่นดีกว่า เฉยๆนะอันนี้ก็แล้วแต่ list ว่าใครจะจัดยังไง แต่การ์ด key หลักของ Neville เนี่ย ก็คงมีเป็น summon สัก 2-3 ประเภทเนาะ Whomping Willow ปูไฟ ม้ายูนิคอร์นอาจจะเป็นไข่ แต่ว่าไข่ week นี้โดนแบน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเจ้ารังแมงมุมAcromantula Nest ก็ได้นะ ก็จะเป็นประมาณ 4-5 ใบนี้แหละ แล้วก็ใส่วนๆมา รวมถึง Time Turner คู่กับ Kevin Farrell ครับเพื่อจะให้เราตีปกติแรงขึ้น แล้วก็ฮิวได้แรงขึ้นเนาะ เราก็จะมายืนตีม้ายูนิคอร์นยืนตีปูไฟ ยืนตี Whomping Willow เรา แล้วก็เอาการ์ดอย่าง Protego Totalum ไปด้วย เพื่อที่จะป้องกันการ์ด damage ที่มันแรงๆเนาะ อาจจะเป็น Whizbang อาจจะเป็น Confringo ที่เนวิลจะไม่ค่อยชอบเนาะ อะไรพวกนี้ครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการ์ดพวก support อาจจะเป็นเนบิลัสอาจจะเป็นรองเท้า อาจจะเป็นการ์ด warp ก็ได้บางคนอาจจะเอาการ์ด warp ไปแทนเป็นสายอลองเนาะ หรือบางคนก็ใส่เป็น Incendio เข้าไปก็ได้ จริงๆอันนี้ผมใส่ Incendio เข้าไปก็ได้นะ บวก 2 ด้วย แต่เดี๋ยวใส่เป็น Accio ไปก่อนครับ ถ้าสมมติว่าต้องการการ์ดเวทเคลียร์หมู่ ก็เดี๋ยวค่อยใส่เป็น Incendio ไปเนาะ เดี๋ยวลอง list นี้ไปเล่นก่อนละกัน มี Infectus ไปด้วยยกลอยเขานะ แล้ว Companion ก็มีเควินแฟเดลครับ อย่างที่บอกไป มีแดเนียลเพจแล้วก็แฮร์รี่พอตเตอร์ไปกันตาย จริงๆแฮร์รี่พอตเตอร์ใส่เป็น ลูเบียสแฮกิตดีกว่าไหม deck นี้มี 12 ด้วยแต่แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไปยืนอยู่เนาะ เวลาเราใช้เวทน้ำแข็ง ถ้าสมมติใครเล่นเป็นเวทน้ำแข็งอย่างกาเซียสแม็กซิมาเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์จะดีกว่าแฮกิตครับ รวมถึงเวลาเลือดมันลดเนี่ย เราฮิวมันได้ด้วยนะ แปลว่ามันจะยืนนานกว่าปกติมากๆ มันจะยืนนานกว่ารูเบียสแฮกิตที่เราฮิวมันไม่ได้ประมาณนั้นครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะว่าผมจะเล่นออกมาได้แบบไหน หวังว่าจะไม่เจอเวทแรงๆ เราก็น่าจะยืนไหวครับมาครับ ตอนนี้ก็เราก็อยู่กันที่ Solo Grandmaster แต้มประมาณ 7,896 ก็คือ 7,900 แหละ ไป ตอนนี้มี Tier Protection ให้เราด้วย 3 เกมนะ มาครับ ตอนนี้เจอกับลิลูเหรอ ลิลุ ลิลุ ลิลู บ้านซิลิทลีนนะ ขอดูที่เลเวลก่อนเลย เลเวล 11 มี 15 โผล่มาอันนึง ซึ่งไอ้15 ที่โผล่มาเนี่ย เราก็ไม่ค่อยชอบนะ มันมีตัดคิวนะครับ สายฟ้า เราตั้ง Whomping Willow ไปก่อนเลย
All right. All right. Here goes nothing. Fire crab.
เป็น ดับบี้นะ ไม่เป็นไรครับ เขายิงมา ก่อนแล้วเราค่อยนี่นะ
Just another
อวดาเหรอ อวดาไม่น่าเป็นไรมั้งผมว่า
Accio.
แค่อากิโอเคลียร์ไปก่อนนะ
Oh, this isn't what the book said.
Unicorn.
เขายิงไปครับ
Nebulous.
Expulso. Nebulous.
Whomping Willow.
I won't let you fight alone. I won't. I'll patch you up.
Fire crabs.
เราก็เล่นไปอย่างเงี้ยแหละ ทำอะไรไม่ได้นะ รอไปก่อนครับ
Accio.
เอ้า มาเองงี้เลยเหรอ
Inflatus.
มาเองงี้เลยเหรอ มาเองงี้เลยเหรอ ใจเย็น ใจเย็น
Protego Totalum.
I'll patch you up.
Golden Snitch.
Unicorn.
นะครับ ส่งยูนิคอร์นไปต่อนะ
Expulso.
อ้าว อันนี้เรียกว่าพลาดนะ
Fire crab.
นี่แถวบ้านผมเรียกว่าพลาด
Keep going.
I won't stand aside.
You've got this.
Inflatus.
ผมเอามา วางด้านหลังแล้ว
I won't stand aside for all who fight against
กัน
Accio.
evil.
Time Turner.
Tebow's Assault.
Inflatus.
นี่ครับ ที่เหลือเราก็ตั้งป้อมฮิวไปนะ
Nebulous.
ต้นไม้วางไหนดี ต้นไม้วางนี่แล้วกัน
Whomping Willow. Accio.
เขาหลบทีหลังด้วย
Keep going.
Time Turner.
You've got this.
เฮ้ย มาฆ่าแดเนียลเราทำไม
Unicorn.
Accio. Expulso.
Protego Totalum.
Inflatus.
อยู่ในช่วงฟาทีกนะครับ
Inflatus. Accio.
เราเชนซีซีนะ เราเชนซีซี
Tebow's Assault.
Time Turner.
ฮิวครับฮิวครับเราไม่ยอมมาฮิวครับ
Nebula. Keep on. You've got this.
อุ้ยตายแล้ว ไม่เป็นไร
Expulso.
Whomping Willow.
เราปล่อยไอ้นี้ไปนะ
Unicorn.
ค่อยๆปล่อยชื่ออะไรอ่ะค่อยๆปล่อยซัมมอนไป ให้เขาโดนดึงไป
For all who fight against evil. Inflatus.
Inflate. T-Bone's a
Time Turner. Accio.
Accio.
เรียบร้อยครับ
Protego Totalum.
Also.
<laughs> เอาฮาดาเจอกับเนวิลมันยากนะ มันจะเจาะเข้าต้นไม้เจาะเข้าปูมาได้ยากมากครับ ถ้าสมมติว่าวางกองกองกันเนี่ย ไอ้ต้นไม้มันดันไม่โดนเอ็กพลโซดีดได้ไง เพราะฉะนั้นพอเราวางไปจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาทำได้คือเทโบอย่างเดียว ซึ่งเทโบบางทีมันก็ไม่แรงพอหรือไม่ก็มันใช้มาเราก็แค่ปลูกต้นใหม่อะไรเงี้ยเนาะ มาครับเกมต่อมาเจอกับ อารุ หรือ อายู ไม่รู้เหมือนกัน ไปเอ่ย โอ้โห ไป รอดูเกมหน้าได้เลยครับ เดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะ
Whomping Willow.
นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ มาครับ ตอนนี้เราเจอกับคนญี่ปุ่นอีกแล้วนะ คนญี่ปุ่นเต็มเซิร์ฟไปหมดเลยครับตอนนี้ เลเวลเป็นไง โอเค เลเวลใกล้เคียงกันนะ เราวางอะไรก่อนดี
Fantastic book Marigold.
วางปูก่อนแล้วกันครับ
All right, here goes nothing.
โดนระเบิดฮะ
Accio.
ไม่ให้ตีได้ไหมอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ครับ นะ ก็ปล่อยเขาตีไปแล้วกันถ้างั้น
Just another exam.
Nebula. Time Turner. Whomping Willow.
นะครับ เอาเฮอออกก่อน
Inflate.
Oh, this isn't what the book said.
เฮ้ย เดินหน้าเดินหลังด้วย โอเค ไม่เป็นไร ไม่แย่นะ จะแย่ก็ตรงไอ้เจ้านี่แหละ มาจากไหนครับเนี่ย
Bombastic bow.
Fire crab. Accio.
เราฉีด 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 โอเค ถอยออกมาก็ได้ ยังไม่ใช้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเขามี Thunderstorm นะ เดินตีธรรมดาไปก่อน
Magical move.
Time Turner. Protego Totalis.
Don't even bother.
Inflatus.
อันนี้เหมือนเขาคิดว่าจะใช้ไอ้นี่เรานะ
Unicorn. Nebulous.
ใช้น้ำลากไปหาเจ้านี่ครับ ชื่ออะไรนะลืม
Bombastic bow.
Accio.
Madagascar.
เราตั้งป้อมต่อ เราตั้งป้อมต่อ
Fire crab. Inflatus.
โอ้โห แย่ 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 แบบนี้แย่
Whomping Willow. Nebulous.
Ventus.
Protego Totalis.
Thunderstorm.
Accio.
Can we just get this over with?
I won't, or I will fight against evil.
Fire crab. Inflatus. Nebulous.
นี่เขาประมาทนะ เขาเดินขึ้นมาข้างหน้าเนี่ย
All the water. Show your
ทำอะไรนะ
That's impressive. Thank you.
Whomping Willow.
All right, everyone. We're in this together now.
Thunderstorm.
เข้าไปหาไอ้นี่เราไม่ได้นะครับ
Protego Totalis.
รอนเข้าไปหาชื่ออะไรนะ
Fantastic bow.
เข้าไปหาคอมพาเนียเราไม่ได้ทั้งสองตัวเลย
Inflatus.
That's it for me. Good luck.
Accio.
ประมาทหรอ ประมาทหรอ <laughs> พลังการฮิวของแดเนียล อันนี้เขาประมาทนะ จริงๆเขาชนะได้นานแล้วครับ เขาเล่นแบบทำ damage ใส่เราดีๆอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ combo คุกน้ำอะไรอย่างงี้นี่ ใช้ได้เลยนะ ทำเราลดหัวภาพไปเลยครับ แต่ว่าหลังๆมาเริ่มประมาท เริ่มมายืนให้ปูไฟเราตีนะ ด้านหน้า มาครับ ตานี้เจอกับใครเอ่ย เมื่อกี้อ่านชื่อไม่ทัน เฮ้อ คือฮาร์ส ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร
Expelliarmus.
เป็นเฮอ อุ้ย เฮอ แบบนี้มีไอ้นี่แน่เลยอ่ะ
Whomping Willow.
All right, I'll try.
Incendio. Fire Crab.
All right, here goes nothing.
Whizbang.
นี่ไง มีวิดแบงจริงด้วยครับ เอ๊ะ อย่างน้อยปูไม่ตาย รอดมาตัวหนึ่งก็ยังดี
All right, everyone.
Accio.
We're in this together now.
Protego Totalum. Oppugno.
เมื่อกี้จริงๆจะโยนอินเฟตัสนะ กดผิดครับ
This'll how you play Wizard's Chess.
มีวิดแบงแบบนี้แล้ว
Sectum Sempra.
ผมจะทำอะไรได้
Unicorn.
ลองดูแล้วกัน ตอนนี้เราต้องวางห่างกันหน่อยแล้วกันครับ
Incendio.
ยอมโดนเผาไปเลย เดี๋ยวเราเอาไดเนียลฮิวเอา
Whomping Willow. Fire Crabs. Whizbang.
ดีหน่อยที่วิดแบงทีหนึ่งปูเราไม่ ตายครับ
Just another exam.
Accio. Sectum Sempra. Nebulus. Incendio.
Oh, this isn't what the book said.
I won't let you.
Expelliarmus.
I'll patch you up.
Unicorn.
เรามาฮิวตรงนี้ก่อน
Whizbang. Protego Totalum.
นี่ครับ
Oppugno. Fire Crab. Incendio. Accio.
ดึงมา เอา
Inflatus.
ตันอีกทีนึงด้วย
Nebulus.
ให้ปูเรายิงหน่อยครับ ดูแดเนียลได้ไหมด้วยดูแดเนียลไม่ทัน
Keep going. You've got this.
ไม่เป็นไร
Whomping Willow. Sectum Sempra. Time Turner. Expelliarmus. Accio. Inflatus.
For all who fight against evil.
โอเคครับเขายังไงนี่ทันนะ
I won't stand for all who fight against evil.
Fire Crab. Incendio. Sectum Sempra. Thunderstorm. Whomping Willow. Expelliarmus.
Nebula.
ไปฮิวฮิว
Accio.
เอาปูไฟเผา อันนี้ต้องบอกว่า ผมว่าเขาเล่นไม่ระวังเองมากกว่ามั้งเนี่ย จริงๆเขา Whiz Bang ดีๆเคลียร์ไปเรื่อยๆ น่าจะได้อยู่นะ หรือไม่ก็ Whiz Bang เวลน้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่มาดู detail กันดีกว่า เฮ้ย Whiz Bang ก็ไม่น้อยนะ เวล15เลย Thunderstorm ก็มีตัดฮิวเรานะ แต่ก็ถือว่าเขาก็ไม่ได้เล่นแย่มากครับ เพราะว่าเลือดเราก็เหลือเพียงแค่พันกว่าๆเนาะพัน นิดเดียวเอง เขาก็เกือบฆ่าเราได้แล้ว แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาน่าจะไม่ได้ระวังปูเรา แล้วก็เจ้า Accio เราดึงมาแล้วก็ให้ปูเผา โดนไปแรงมากเหมือนกันครับ เนี่ยเพราะ damage เราก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ก็มี Accio ที่ดึงโดนบ่อยๆ แล้วก็ ปูไฟเผาครับ รวมกัน 3,000 เลย damage ดัน ถ้าสมมติว่าใครเจอปูก็เดินหลบ Accio ดีๆครับ เดินหลบการดึงดีๆ จะได้ไม่โดนเผาเลือดแบบนี้นะ เพราะถ้าเมื่อกี้เขาไม่โดนจังหวะปูไฟแรงๆตรงนั้นอ่ะ เขาก็ไม่ตายนะ เขาก็ Whiz Bang Whiz Bang ผมมาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็ตายแล้วครับ Whiz Bang ต้องเวล15เนี่ย มาดูผลประกอบการกันวันนี้หน่อยนะ นี่ครับ ความที่เป็น เนวิลที่เลเวลไม่เยอะมาก พอเจอกับคนที่เลเวลเยอะกว่าเนี่ย อย่างนี้ครับ เปิดมาเกมแรก 17 16 โอ้โห โดนเผา Incendio ทีเดียวปูผมตาย ปูเวล13 โดน Incendio เผาตาย เหลือจะเชื่อ <laughs> ปกติปูอยู่ในกระดองนี่มัน อึดมากเลยนะ แล้วปูเขาเวล18 โกเลมเวล19 ไม่ต้องพูดถึงครับไปดูเกมนี้ เกมนี้เจอ Whiz Bang 17 ไม่ต้องพูดแค่เจอ Whiz Bang 17 จบเลยนะฮะ ไหนจะเป็นลูน่าอีกลูน่าเนี่ยเป็นเอ็กโคที่ทำให้เนวิล drop ลงไปมากนะ เพราะว่าลูน่าเองไอ้เจ้า Thestral ตอนการ์ดใบสุดท้ายของลูน่าเนาะมันทำหน้าที่คล้ายๆกับ Whiz Bang กับ ไอ Confringo ได้เลยครับ ใส่ลงไปในกองมอนของเนวิลเนี่ยแรงมากๆ แล้วก็ตายกันเบือเลยนะ ไม่จำเป็นต้องพก Whiz Bang ก็ได้ แต่คนนี้ก็พกมาก็กลายเป็นว่าเรียบร้อยครับ อันนี้เจอเป็น Thunderstorm กับ Atmospheric Charm สองใบนี้เนวิลค่อนข้างแพ้อยู่แล้ว แล้วเขายังติดพิษมาด้วยนะ กลายเป็นว่าโดนตัด heal โดน damage รุนแรงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าสู้ไม่ไหวครับ ไหนจะปู 15 อีก แต่คนนี้ก็พอจะสูสีได้อยู่ เพียงแต่แค่ว่า เราไม่มีการทำ damage ใส่เขาโดยตรง แต่ว่าเขาทำ damage ใส่เราโดยตรงได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอยื้อเกมไปเรื่อยๆ มันก็เลยไปเข้าทางเขาซะมากกว่าครับ เป็นเบลาทิกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็มี combo ต้นไม้ปูไฟแหละเนาะดึงมาให้ปูไฟฉีด แล้วก็เราก็ฮิวยื้อเกมไปเรื่อยๆยื้อเกมไปเรื่อยๆ จริงๆ ไม่ใช่ list ที่ดีที่สุดของเนวิลอยู่แล้วเนาะแต่ก็มีเรื่องของเลเวลด้วย เพราะว่าผมขึ้นมาถึง GM แล้ว นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่ค่อยอยากจะไต่ไป rank สูงๆครับ เพราะว่ามันทำคลิปเล่น deck พวก deck meme deck สนุกสนุกไม่ได้นะ เออถ้าแบบเราอยากเอาชนะเราก็เล่นแต่ deck ถนัดของเราดีกว่าเนาะมันจะได้ขึ้นไป MA ได้ง่ายกว่า แต่อันนี้ก็มาถึง GM แล้ว ก็อาจจะไต่ขึ้นไปเล่นๆไปเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะไปตอบครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ